อาทีนี้หมุนหมุนให้เป็นแบบเรียวๆแล้วก็เอาหมุนเข้าไปอุ้ย สุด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 ๆโอ้โหน้ำเหมือนไวน์ขาวเลยเลิศอ้าย
เจ้าที่บีบหัว
เครื่องคอ
อย่าก้มนะทิ่มลงตรงนี้
เองก็น่าจะอยู่ที่ต้นคอ
ถีบเลย
ทำไรไข่ข้อสอบ
เอาเลย เป็นต้องหูนะมันจะได้แบบเปลี่ยน location
นี่เราสวยแล้ว
วิดีโอได้ยัง อ่ะมองนี้มองนี้ หันได้เลยเออ